เฮ้ยทุกคนเห็นไหมครับ มันก็ใช้ห้า ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดเหรอห้าศูนย์สองห้าศูนย์เจ็ดนะ
ห้าศูนย์เจ็ดพี่
ห้าศูนย์เจ็ดนะครับทุกคนนะ
ครับ ห้า
ห้า
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งด้วย
เออ
ใช่เหรอ
ห้าศูนย์เจ็ดกับห้าศูนย์หนึ่งพี่
เฮ้ย แล้วก็เราได้ ต่างน้ามา ถวายของน้าด้วยนะครับแล้วก็เอาชุดไทยมาให้ด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี เนาะ ไม่ว่าจะถูกหรือเปล่า เราไม่ได้บังคับให้ ทุกคนซื้อนะครับเราแค่มาขอให้ทุกคนที่ขอมานะครับ พี่ เอฟ ซี เนาะ
ใช่พี่
ก็ถูก หรือผิดก็ไม่ว่ากันนะ พี่ เอฟ ซี เนาะก็นางก็ให้มาแล้วนะครับห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับทุกคนนะส่วนเลขท้ายก็ไม่รู้ว่าไม่รู้นะครับเราไม่ได้ขอนะเบสเนาะ
อืม
เลขท้ายสองตัวใช่ไหม เราไม่ได้ขอนะครับ พี่ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวเรากลับก่อนนะครับทุกคนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ